เริ่ม
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาว Kanokporn Ch รหัสนักศึกษา 56080502601 ตัวแทนจากกลุ่มเชอรี่สามโคกนะคะ จะมาพูดเรื่องกลไกการเพิ่มความแข็งค่ะ โดยเราจะรู้ว่ากลไกการเพิ่มความแข็งนะคะ จะทำได้โดยวิธีการดังนี้ค่ะ วิธีแรกโดยการลดขนาดเกรน วิธีที่ 2 โดยการเพิ่มธาตุผสม ซึ่งการเพิ่มธาตุผสมนะคะ ก็คือการที่อะตอมจะเข้าไปอยู่ในลักษณะแบบแทนที่หรือว่าแทรกตัว โดยจะส่งผลให้เกิดการบิดเบี้ยว เป็นอุปสรรคต่อการเคลื่อนที่ค่ะ ซึ่งไอการบิดเบี้ยวเนี่ยนะคะ จะเรียกว่าการ dislocation ค่ะ ค่ะ โดยประเภทที่ 3 ก็คือ โดยการขึ้นรูปของวัสดุ การขึ้นรูปของวัสดุนะคะ ก็คือ การที่สภาพของโลหะที่มีความแข็งเพิ่มขึ้นภายหลังการขึ้นรูปค่ะ ซึ่งความหนาของการ dislocation จะขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ cowork ที่สูงนะคะทำให้การ dislocation เคลื่อนที่ยาก โลหะจึงแข็งแรงขึ้นค่ะ และอันที่ 4 นะคะก็คือ โดยการตกตะกอนของของแข็งค่ะ การตกตะกอนของของแข็งนะคะ คืออนุภาคขนาดเล็กจะฝังตัวอยู่ในโครงสร้างผลึก และ precipitate นะคะ เกิดการตกผลึกของสารประกอบค่ะ ประเภทที่ 5 คือ โดยการอบชุบนะคะ การอบชุบเป็นการปรับปรุงสมบัติของโลหะ เฟสหรือโครงสร้างที่ได้จะมีความแตกต่างขึ้นอยู่กับอัตราการเย็นตัว เช่นการชุบแข็งค่ะ และกลไกการเพิ่มแบบที่ 6 นะคะ คือโดยการตกตะกอนค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะมารู้จักขนาดเกรนนะคะ ขนาดเกรนเราจะแบ่งได้เป็น2อย่างก็คือ เกรนขนาดเล็กและเกรนขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งเกรนขนาดเล็กก็คือเรียกอีกอย่างว่าเกรนละเอียด ถ้าเกิดว่าขอบเกรนมาก ก็คือเกรนละเอียดนะคะ จะทำให้โลหะมีความแข็งแรงมาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเกรนขนาดเล็กหรือว่าขอบเกรนน้อยจะทำให้โลหะแข็งแรงน้อยค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องที่ 3 กันเลยค่ะ เรื่องที่ 3 คือกลไกการอบอ่อนนะคะ กลไกการอบอ่อนเราจะแบ่งเป็น 3 อันก็คือ recovery recrystallization และ 3 คือ grain growth ค่ะ อันแรกนะคะก็คือเป็นการอบคลายตัว กระทำที่อุณหภูมิต่ำ การเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติเกิดขึ้นโดยไม่มีการเปลี่ยนโครงสร้าง อันนี้เรียกว่า recovery นะคะ ต่อไป recrystallization ก็คือเกิดการตกผลึกอีกครั้ง หลังจากที่เกิดมาแล้วในช่วงการเปลี่ยนสภาวะค่ะ จากการเหลวมาเป็นของแข็ง นิวเคลียสขยายตัวเป็นผลึกใหม่ในสภาพของแข็งค่ะ และประเภทสุดท้ายก็คือ grain growth นะคะ grain growth หรือการขยายตัวของ grain ถ้าเกิดว่า grain ขนาดใหญ่จะมีพลังงานภายในต่ำกว่า grain ขนาดเล็ก เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น ความมั่นคงของของแข็งของ lattice ที่จะต้านการขยายตัวของ grain จะลดลงทำให้การขยายตัวของ grain เกิดขึ้นได้เร็วกว่าอุณหภูมิต่ำค่ะ นี่นะคะก็คือกลไกการอบอ่อนค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกลไกการเพิ่มความแข็งค่ะ สวัสดีค่ะ